ป้าอยู่ Budapest นะคะเนี่ย อากาศดีมากเลย อากาศดีมากเลยนะคะ อันนี้เรามาดูที่รัฐสภา รัฐสภาเป็นรัฐสภาที่สวยที่สุดในโลกก็ว่าได้เลยนะคะเนี่ย ระยะเวลาของการสร้างของเขาตั้งยี่สิบปี แล้วก็ติดแม่น้ำดานูบด้านล่างนะคะ อันนี้เห็นรถ เอ่อ รถรางไหมคะ รถราง เพิ่งไลฟ์ครั้งแรก ไลฟ์เป็นไหมเนี่ย นี่สี่โมงแล้วนะคะ สี่โมงครึ่งกว่าๆแล้ว เดี๋ยวเราเดินไปดูด้านนู้นกัน เดี๋ยวป้าไปกินหาอะไรทาน โอ้โห อลังการงานสร้างมากเลย สวยจริงๆอ่ะ ตอบไม่เป็นน่ะ กุ้งตอบไม่เป็น ไลฟ์ครั้งแรกไม่รู้จะตอบยังไงเนี่ย ดูเมสเสจไม่ถูก มีคนเต็มเลย นี่ไง คนเยอะอยู่แต่ว่าว่าจะไปดูข้างในมาไม่ทันเขาปิดแล้ว เมื่อกี้ไปอยู่ที่ที่เอ่อโรงแรมมันนะอยู่ใกล้ๆมันจะมีมัสยิดอยู่อันหนึ่ง เดี๋ยวจะไปดู เดี๋ยวขากลับบ้านก่อน ขากลับก่อน เดี๋ยวขอโทษนะ อ่า อันนี้มันถูกเปล่าเนี่ย อ่ะมันตั้งถูกป่ะ ถูกแล้วใช่ป่ะ ตอบด้วยนะ เพราะว่าอ่านไม่เห็นน่ะ อ้าว หนุ่มๆ ดูดูด้านบน เห็นนะ อันนี้สวยแต่เธอต้องมา เขาก็จะพามาแหละ อันนี้เพราะว่าช่วงนี้เนี่ย เขาเรียกอะไรอะฤดูใบไม้ผลิแล้วอะที่นี่มันก็จะ อุ่นกว่าที่นอร์เวย์ นอร์เวย์เมื่อวานหิมะยังตกอยู่เลย ที่นี่โอ้โหแดดมีแล้วก็ วันนี้อากาศดีอะโชคดีอากาศดี เห็นไหมดอกไอ้ไอ้นี่เริ่มมาละ ภาษาภาษาก็ลืมภาษา ไทยก็ลืมอ๋อ เดี๋ยวจะเดี๋ยวจะพาเดินไปที่ตรง พาเดินไปตรงแม่น้ำดานูบ ตรงนี้ก็จะมีรูปปั้นนะ เดี๋ยวเดินไปดูตรงแม่น้ำดานูบกัน กล้องมันสั่นนะป่ะ อันนี้ในเมืองเลยนะ สวยเลยนะเนี่ย โอ้โห เดี๋ยวจะมาถ่ายรูปอีกครั้งหนึ่ง โอ้โห สวยมากเลยอ่ะ แสงอาทิตย์กำลังสวยมากเลย แสงอาทิตย์ดีมากเลยวันนี้ โอ้ แต่ว่าเย็น เย็นหน่อยก็คือ คือไม่ได้ ไม่ได้เย็นมาก คือ สิบสาม องศา ถือว่ากำลังสบายสบาย ก็มีคนอยู่นะ ยังมีคนก็มีคนอยู่ เดี๋ยวไปดูริมแม่น้ำ โอ้เดอเดอเอ่อกล้องมันสั่นไปหน่อยไหม ดูด้านนี้สวย เออ มุมนี้ก็สวย สวย รัฐสภานะคะ รัฐสภาของ Budapest ประเทศฮังการีนะคะ ลมแรง ใช่ ลมแรง แล้วก็ มันก็ไม่ได้ คือไม่ได้หนาวมากหรอก แต่ว่าวันนี้เอาเสื้อมาสองตัวแหละ เสื้อมาเพราะว่าไม่ได้ เพราะว่าเพื่อนบอกว่ามันไม่หนาวไง ในรถรางในเมือง เดี๋ยวจะ ว่าซื้อตั๋ว ซื้อตั๋ว ซื้อตั๋วรถแบบ แบบ แบบ แบบเจ็ดวันรวมทุกอย่างเลยอ่ะ ก็คือใช้ ใช้อะไรก็ได้เลย ขึ้นรถอะไรก็ได้เลย เมื่อกี้ก็ขึ้น ขึ้นมั่วๆมา มาถึงนี่ได้ด้วย เพิ่งดู ดูแผนที่แล้วก็ คราวที่แล้วเดินอย่างเดียวไม่ได้ขึ้นรถเลยไง คราวที่แล้วมาถึงนั่งแท็กซี่มาตรงนี้ด้วย แต่ว่ามันก็ไม่ มันก็ไม่ไกลหรอกค่าแท็กซี่มันก็ไม่แพงอ่ะ มันก็ถูก นี่ดูมุมเนี้ย มุมนี้ก็สวย อันนี้มุมด้านอีกมุมนึง เดี๋ยวไปดูภาพจำลองนะ ภาพจำลองของ เอ่อ พาร์ลาเมนต์เขาเนี่ย โอ้โห ดูดิ เนี่ย ดู ใหญ่แค่ไหน โอ้โห โอ้ย มุมด้านนี้ อืม เห็นปะ เหมือนพระราชวังเลยอะ โอ้โห ใหญ่มาก เห็นปะ โอ้โห โอ้ เดี๋ยวเดินลงไปดูที่แม่น้ำดานูบ โอ้ย เสียดายอะ ไลฟ์แล้วไม่ได้ถ่ายรูป เดี๋ยวต้องขึ้นมาถ่ายรูป เดี๋ยวต้องขึ้นมาถ่ายรูป เดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยจะไปฝั่งนู้น เนี่ยจะไป อ่า พาเลทฝั่งนู้นน่ะ กะว่าอยากจะไปดูตอนกลางคืน ไปนั่งตอนกลางคืน แล้วก็มองมาฝั่งนี้มันจะสวยมากเลย คราวที่แล้วเนี่ยเดินนะห้าเดินยาวเลยอ่ะไกลไปถึงนู่นเลยอ่ะหลายสะพานเลย อ่า Budapest เนี่ยเขาจะมีข้ามฝั่งเพราะว่าตอนนี้เราอยู่ฝั่งเปสนะคะแล้วก็ฝั่งบูดามันอยู่ฝั่งนู้นเห็น ฝั่งบูดามันอยู่มันอยู่ฝั่งนู้นเห็น เรือไหมคะ เรือนะโอ้โห กลางคืนเขาก็จะมีเรือเต็มเลยนักท่องเที่ยวถ้าช่วงช่วงนี้เขาเปิดเขาไม่ได้ดูไม่ดูอะไรเลย ไม่ได้ดูอะไรสักอย่างหนึ่ง มาเข้ามาได้เลยอ่ะ แต่ว่าเขาเช็คว่าทางสายการบินนะเขาว่าเช็คว่าเราฉีดยาหรือยังเขาจะเขียนถามว่าเราฉีดยากี่เข็มแล้วพอฉีดยาถ้าเราเราใส่ในนั้นว่าเราฉีดยาแล้วมันก็เออฉีดก็ก็ฉีดวัคซีนมาฉีดยาฉีดวัคซีนแล้วมันก็ มันก็โอเคก็คือมาได้อันนี้ก็คือ สวยเนอะ เออ อันนั้นสะพานสะพานสีเหลืองมันใช่สะพาน ไม่ใช่สะพานเชนอยู่ฝั่งนู้นยังไม่ใช่ มาคราวที่แล้วน่ะ โรงแรม hotel อยู่อีกฝั่งด้านนู้นแล้วก็เดินข้ามไปฝั่งด้านนู้นข้ามไปข้ามไปฝั่งบูด้านะเดินคราวที่แล้วเดี๋ยววันนี้จะลอง อ่าคราวนี้จะลองนั่งรถดูให้ทั่วเลย เดี๋ยวจะลงไปไปดูไอ้นั่นให้ไปดูเขาเรียกอะไรนะ ไปดู รองเท้าสัญลักษณ์ของรองเท้าที่เธอจะต้องมามาถ่ายรูปด้วยอ่ะ ยังอยู่ไหมเนี่ย มุมนี้ก็สวย คู่รักก็จะมานั่งตากแดด อาจจะเป็นนักท่องเที่ยว แต่น้ำลงมากเลย น้ำน้ำน้อยมากเลย น้ำน้อย เจอคู่รักเขา นู่น มันหันอย่างหันอย่างเงี้ยเหรอ อันนี้ได้ป่ะ ไม่ได้อะ เขาบอกล็อกอะ ไม่ได้อะ เขาบอกว่ามันล็อก ไม่รู้ล็อกเพราะอะไร เขาบอกว่ามันล็อก เออเขาเขาไม่ให้แบบยาว เงียบ อันนี้เริ่มจะดูดิพอ พอเมฆเมฆมาก็หมดแล้ว อ๋อ รองเท้ามันไม่ได้อยู่แถวนี้เนาะมันต้องเดินไปอีกนู่นน่ะใช่ใช่หนุ่มผมยาว เพียงเจอละไอ้หนุ่มผมยาว กล้องสั่นไหม เราก็เดินไปเรื่อยๆ แต่พรุ่งนี้ถ้าเกิดว่าอยากจะเข้าไปข้างในแต่มันเสียค่าใช้จ่าย ก็คืออยากจะเข้าไปดูเขาบอกว่าข้างในน่ะมันเป็นทองคำสร้างจากทองคำตั้งอ่าเอ่อเยอะมากเลย แล้วก็มีอัญมณีเยอะมากเลยอ่ะ ด้านในเขาตกแต่งอ่ะ สวยมากเลย เอาดูให้ดูยอด โอ้โห สวยจริง ไม่มีใครหรอกมีเธอเธอดูอยู่คนเดียวไม่เป็นไรหรอก อันนี้เขาก็มาเป็นกลุ่มเขาก็คือมี เปิดเพลงฟัง เออ แต่ว่านั่งตากแดดก็คู่ชลิดี มันก็แบบว่าไอ้นั่นดิ อุ่นดิ เออ เดินวนขึ้นไปถ่ายรูปก่อน เมื่อกี้ยังไม่ได้ถ่ายรูปเลยอะ ยังไม่ได้ถ่าย ไปดู เอ๊ะไอ้ตรงนั้นมันอยู่ตรงไหนนะ
They are friendly, but they were akin to the way, you know, they, they had the same, uh, there's some vibe there was similar to, to the Portuguese.
เออ
Um, something about
เออฝั่งด้านนู้นเห็นปะอันนั้นน่ะยอดโดมสีเขียวๆ อันนั้นน่ะพาเลส ตรงนี้ก็มันเป็นมันเป็นโบสถ์อ่าแล้วก็มันชื่อ เอ่อเออโบสถ์ด้านฝั่งด้านเนี้ย สวยเหมือนกัน คราวที่แล้วคราวที่แล้วก็เดิน คือมันมีเมืองเก่าหลายที่เอ้ยหลายที่มากเลย สวย อ๋อ มันต้องลงไปด้านนู้นอีกเนอะ ถึงจะเจอรองเท้าเราจำไม่ได้ ใช่ นักท่องเที่ยวก็เยอะอยู่ มาจากประเทศไหนไม่รู้ Hei. <chuckles> Hei. ติด Hei นอร์เวย์ใช้ Hei Hei คนอื่นเขาก็ใช้ฮัลโหลกัน
Like my mom, I don't know. She she can she can tell you like, yes, I will come in June, and then she'll be like, no, I'm tired. I'll come in May.
อ๋อ มันต้องลงไปด้านนู้นแฮะ ใช่ ลงไปอีก อันนี้เดิน เดินรอบเลย นี่เดินรอบ อ่า Parliament แล้วนะเนี่ย เดินรอบรัฐสภาแล้ว เดี๋ยวจะขอขึ้นไปทาง ก็เดินวนมานะ นี่อ้อมมาเมื่อกี้อ้อมนะ เที่ยวอันนี้ นี่เพิ่งเดินเดินวน เดินวน ครึ่งชั่วโมงได้เลย เปลี่ยนกล้องมั่งนะ เปลี่ยนหน้ากล้อง เดินถอยหลัง นี่ด้าน ไม่รู้ด้านหน้าหรือด้านหลัง โอ้ลมแรง ที่ เดี๋ยวให้ดูต้นไม้นะ เริ่มมีใบแล้วของของของเนี่ย ของนอร์เวย์ยัง ยังหิมะตกอยู่เลย หนาวจืบอยู่เลย เมื่อเช้าออกมาจากบ้านน่ะติดลบเอ่อติดลบ ลบห้า หนาวเลยอ่ะ นี่โอ้โหสุดยอดอากาศกำลังดีเลย ลมแรงมากเลย ธงปลิวสะบัด แถวเนี้ยก็คือด้านนี้ก็จะเป็นแบบสถานที่ราชการเยอะหน่อย จำไม่ได้แล้วว่าเดี๋ยวจะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะ ทำการบ้านมันมาแต่ว่าทีนี้ลืมอ่ะ ดอกไม้สวยแล้ว เขาก็กำลังจัดเตรียมเรื่องดอกไม้อยู่ ไปแล้วนะ ดูแค่นี้ก่อนนะ Parliament นะคะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ หนึ่งคน โอเค โอเค ไปก่อนนะคะ